วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร จังหวัดอุดรธานี นายอดุล จันปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนักเรียนเข้าร่วมอบรมครั้งนี้จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน นายสุเทพมณีโชติ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสี่ อุดรธานีได้กล่าวว่า การดำเนินการฝึกอบรมโครงการเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร รวมทั้งการป้องกันอุบัติภัยภายในโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้และทักษะเกี่ยวกับการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามหลักการขับขี่ปลอดภัย ถูกกฎหมายจราจรโดยผู้ผ่านการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเข้าสอบเพื่อรับขออนุญาตใบขับขี่รถจักรยานยนต์จากกรมการขนส่งทางบกได้ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุการจราจรให้น้อยลงตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นนักเรียนที่ได้พิจารณาคัดเลือกจากโรงเรียนโคกตูมวิทยาจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ใช้เวลาในการฝึกอบรม หนึ่ง วัน โดยมีการบรรยายสาธิตและฝึกปฏิบัติให้แก่นักเรียนที่เข้ารับการฝึกอบรม สำหรับปัญหาอุบัติเหตุบนทางถนนเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดร จึงได้ประสานงานร่วมกับสถานศึกษา จัดฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนให้แก่นักเรียน เพื่อให้มีความตระหนัก มีจิตสำนึก ความปลอดภัย เป็นกำลังสำคัญที่เข้มแข็งของประเทศชาติต่อไปในอนาคตสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปเผยแพร่ให้แก่เพื่อนนักเรียน คนในครอบครัวและคนภายในชุมชนได้อีกด้วย